สัมผัสรักด้วยหัวใจ Inside Love ฤดูแห่งความเหงาที่ทรงพลัง ความเหงาไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้น ในยามที่เราอยู่ตามลำพังเท่านั้น แต่หลายครั้งความเหงาเข้ามาทักทายเรา ในทุกที่ทุกเวลา แม้ว่าเราจะอยู่ท่ามกลาง ผู้คนมากมายแค่ไหน จิตใจที่รู้สึกเหงาขึ้นมานั้น ก็ช่างเป็นศิลปะ ที่ยากจะหาเหตุผล ยากจะหาเวลา ที่เหมาะสมให้เกิดขึ้น บางครั้งเราอาจจะเต็มไปด้วยช่วงเวลาแห่งความสุข ความสำเร็จในชีวิต แต่จู่ๆวันหนึ่งก็รู้สึกเหงาขึ้นมา ทั้งที่เราอาจจะมีทุกอย่างแล้ว แต่ก็รู้สึกเหมือน ขาดความเข้าใจในตัวเราเอง หรือขาดอะไรสักอย่าง ที่ยังไม่เต็มเปี่ยม บริบูรณ์มากพอ ความเหงาจึงไม่ใช่เหตุผลของการอยู่ตามลำพัง เพียงอย่างเดียวเท่านั้น แต่บางครั้งมันเกิดจากส่วนลึก ข้างในของตัวเรา ที่กำลังแสวงหา และค้นหาบางอย่าง รวมทั้งการแจ้งเตือน บางครั้งที่เรารู้สึกเหมือนกำลังหลงทาง แต่ไม่ว่ามันจะเกิดขึ้นในช่วงเวลาไหนของชีวิต จะเป็นช่วงที่เราเติมเต็มตัวเองอย่างถึงที่สุด มีอัตตาอย่างถึงที่สุด หรือสลายตัวตนจนถึงที่สุด อยู่คนเดียวอย่างเปล่าเปลี่ยวที่สุด ไปจนถึงอยู่ท่ามกลางผู้คนอย่างวุ่นวายที่สุด แต่ฤดูแห่งความเหงาเหล่านี้ ก็ยังมีหมายเหตุที่น่าสนใจอีกอย่าง เพราะความเหงานั้น คือสิ่งที่ช่วยให้เราได้กลับมาค้นหาบางอย่างในตัวเราเอง เมื่อเรารู้สึกเหงา เรามักจะคิดว่า เราควรต้องปฏิเสธ ต้องเปลี่ยนมัน ต้องรีบเร่ง ที่จะออกจากช่วงเวลาแห่งความเหงา อาจจะต้องใช้การเงิน สารเสพติด หรือการช่วยเหลือ จากใครบางคนที่จะมาอยู่เคียงข้าง เพื่อให้เราไม่รู้สึกว่า เราอยู่คนเดียว เพื่อให้เราไม่รู้สึกเปล่าเปลี่ยวใจ ในเวลาที่เราต้องพบเจอกับความเหงา แต่ถึงจะพยายามแสวงหาสิ่งต่างๆเข้ามาแค่ไหน ไอ้เจ้าตัวความเหงา ก็ยังคงตามเราติดตัวเสมือนเป็นเงา ไม่ยอมหายไปสักที และบางครั้ง บางสิ่งที่เรารู้ ว่ามันทำให้เราเกิดเหงาขึ้นมา กลับเป็นสิ่งที่เราไม่อาจไขว่คว้า และไม่อาจมีอยู่ ทำให้เรารู้สึกเจ็บปวดเหลือเกิน ที่จะต้องอยู่กับความเหงา อย่างเลี่ยงไม่ได้ แต่เพราะว่าจิตใจของมนุษย์นั้นพยายามหลีกเลี่ยงความรู้สึกเท่าไหร่ มันกลับยิ่งเติมเต็ม เจ้าตัวความรู้สึกที่เราอยากวิ่งหนี ให้ย้อนกลับมาหาเราบ่อยครั้งเท่านั้น ยิ่งหนีก็ยิ่งเจอ และยิ่งเราเฝ้ารอให้ความรู้สึก หายไปจากเรา ก็ยิ่งกลายเป็นการโฟกัส ให้มันยิ่งเพิ่มมากขึ้น แต่ถึงอย่างไรก็ตาม ทุกอย่างในโลกใบนี้ ต่างมีประโยชน์ ในแบบที่มันเป็น หากเราไม่ได้ปฏิเสธฤดูแห่งความเหงา ความเหงาที่ลึกซึ้งนั้น อาจจะเป็นประโยชน์บางอย่างกับชีวิตของเรา อย่างเหลือเชื่อก็ได้ มีศิลปินจำนวนมากมาย ที่ใช้ความรู้สึก ให้เกิดแรงบันดาลใจ ที่ทรงพลัง ไม่ว่าจะเป็น การแต่งกลอนเพราะๆ การแต่งปรัชญาชีวิต หรือการแต่งบทละคร หรือแม้แต่บทเพลง ทุกอย่างล้วนมาจากความรู้สึกที่ทรงพลังในชีวิต ในทุกแง่มุม ไม่มีสิ่งใดในโลกที่เปล่าประโยชน์หรอกนะคะ แค่เพียงเรารู้จักศิลปะแห่งการประยุกต์ใช้ เราก็จะรู้ว่าเราอยู่กับมันได้ และอยู่อย่างคุ้มค่าและมีความหมาย ในบางครั้ง เราจับจุดอยู่กับการให้นิยามของคำบางคำ ความรู้สึกบางอย่าง จนลืมไปว่า ทุกอย่างนั้น มันมีเหตุผล และถ้าหากเราเรียกมันไม่ได้ การเรียนรู้ที่จะอยู่อย่างทรงพลัง ร่วมกับเงื่อนไขที่เราอาจจะไม่ชอบมันในช่วงเวลานั้น ก็จะทำให้เราไม่ทนพิษบาดแผลไม่ไหว แล้วเจ็บป่วยไปก่อนเวลาที่จะผ่านพ้น ทุกช่วงของฤดูกาลในชีวิต อาจจะมีจุดยากๆ จุดที่ไม่สมบูรณ์พร้อม จุดดำในผ้าขาว ทำให้ผ้าขาวนั้นดูไม่บริสุทธิ์ และสิ่งที่รบกวนจิตใจของเรา อาจจะหมายถึงการโฟกัส ความเพอร์เฟกต์ที่เราต้องการให้ชีวิต สมบูรณ์ในแบบที่เราคาดหวังเอาไว้ หากทำแบบนั้นได้ มนุษย์ทุกคนคงไม่มีใครต้องเหงาในโลกใบนี้ แต่เพราะชีวิตมันเป็นของมันเช่นนั้น และมันเป็นเช่นนั้นกับทุกๆคน ไม่ใช่แค่เราคนเดียว ทุกฤดูกาลของชีวิตคือการเปลี่ยนผ่าน คือจังหวะเวลาขึ้นลง ที่ไม่ได้สมบูรณ์แบบ แต่มันทำให้เราได้เรียนรู้ทักษะในการ balance จิตใจของเรา ท่ามกลางจังหวะเวลาที่เคลื่อนไหวไปพร้อมกับโลก และเราจะได้ค้นพบความงามในความเหงาของชีวิต เมื่อเรารู้สึกเหงา บางอย่างได้แจ้งเตือนเราแล้ว ในความรู้สึกของร่างกายนี้ บางครั้งมันมาพร้อมกับเรื่องราวในอดีต ที่ยังไม่ได้รับการแก้ไข จัดวางมุมมอง และบอกเล่าเรื่องราว ให้แตกต่าง เพื่อให้เปลี่ยนจากโทษกลายเป็นประโยชน์ บางอย่างเมื่อเราลบมันไม่ได้ แต่เราเปลี่ยนวิธีการมองได้นะ บางอย่างที่หายไป บางอย่างที่ไม่สมบูรณ์พร้อม แม้จะเป็นสิ่งที่เรามองเป็นจุดดำในผ้าขาว แม้จะเป็นสิ่งที่เราไม่อาจชื่นชม หรือยอมรับ แต่เราสามารถมองมันให้กลายเป็นพลังแห่งการเปลี่ยนแปลง หากเราไม่พอใจสิ่งไหน ก็จงค้นหาการเติบโตในสิ่งนั้น บางอย่างที่เราอาจจะพลาดไป ก็จงเริ่มใหม่ ในสิ่งที่เราทำได้ และบางอย่างที่เราไม่มี ก็จงเรียนรู้ ที่จะเติบโต ท่ามกลางความขาดแคลน หรือไม่ก็ลองพยายามแสวงหา เมื่อเราเปลี่ยนฤดูแห่งความเหงา เป็นการค้นหาอิสรภาพ ที่เสริมสร้างความแข็งแกร่ง และการดำรงอยู่ โดยไม่กังวลใจ และเชื่อมั่น หนทางภายในของตนเอง เราไม่ได้อยู่คนเดียวหรอกนะคะ เราทุกคนต่างมีปัญญาอันบริสุทธิ์ เป็นจิตเดิมแท้ที่บริบูรณ์ เป็นตัวตนที่สมบูรณ์อยู่ภายใน และในทุกฤดูกาลของชีวิต ก็ไม่ได้เข้ามาด้วยความบังเอิญ แต่เข้ามาเพื่อให้เราเรียนรู้ เพื่อให้เราเก็บเกี่ยว ศิลปะแห่งการมองชีวิต ท่ามกลางฤดูต่างๆ ไม่ว่าจะร้อนหรือหนาว ไม่ว่าจะฝน หรือช่วงเวลาที่ชีวิตผลิบาน จงให้ทั้งหมดนั้น เป็นหนทางแห่งการดำรงอยู่อย่างงดงามเสมอ แม้ว่าเราจะขาดแคลนบางอย่าง แต่เราก็มีสิ่งดีๆในตัวเราที่สามารถมองเห็น และตอกย้ำเพื่อทดแทน สิ่งที่เราขาดไป บางครั้งเราจับจุดอยู่กับสิ่งที่เราไม่มี จนลืมขอบคุณกับสิ่งที่ยังมีอยู่ พอเราไม่ได้แทนที่ด้วยสิ่งดีๆในชีวิต สิ่งที่ขาดพร่องก็ยิ่งแผ่ขยาย และบางครั้งมุมมองทัศนคติในการมองชีวิตของเรา ก็ไม่ได้เป็นความจริงเสมอไป เมื่อไหร่ก็ตามที่เราฝึกการขอบคุณการเติมเต็มสิ่งที่เรามีอยู่ ให้ชัดเจนยิ่งขึ้นกว่าเดิม ดีใจกับสิ่งที่ตัวเองยังคงได้รับ และปล่อยวางกับสิ่งที่ตัวเอง ไม่ได้มีในตอนนี้ เราใช้ชีวิตอย่างคุ้มค่า ในทุกช่วงเวลา แม้ตอนนี้จะยังมีความเหงาที่แทรกแซงหัวใจ แต่หากเราเอาแต่วิ่งหนีมัน ปฏิเสธมัน โอกาสที่เราจะเติบโตจากมัน ก็คงต้องชะลอไปก่อน อย่างน่าเสียดาย ทั้งที่ความเหงานั้น เปลี่ยนมนุษย์เราให้ทรงพลังและแข็งแกร่ง เมื่อเราไม่ได้จำยอม ต่อการดิ้นรน แสวงหาสิ่งใหม่ แต่เราเลือกที่จะอยู่กับมัน เฝ้าดูมัน เรียนรู้จากมัน และมองเห็นแง่งามในชีวิตจากมัน ฤดูแห่งความทุกข์ก็จะกลายเป็นปัญญา อันทรงพลัง ที่จะทำให้เราไม่รู้สึกกลัวความเหงาอีกต่อไป ไม่รู้สึกเป็นทุกข์กับความเหงาที่เข้ามาอีกครั้ง เพราะเรารู้ว่าทุกครั้งที่เราตอบโจทย์ความรู้สึกบางอย่าง ได้อย่างถูกที่ถูกทาง มันจะเปลี่ยนเราให้กลายเป็นผู้กล้า ที่ยืนหยัดท่ามกลางความเหงา แล้วแปลเปลี่ยน ให้กลายเป็นหนทางแห่งการเปลี่ยนแปลงชีวิต เพื่อโอกาสที่ดีกว่า และเพื่อให้เรารู้ว่า จิตของเรานั้นแข็งแกร่ง เมื่อเราโฟกัสที่จะเปลี่ยนทุกสิ่งให้เป็นแง่งาม ให้เป็นการเติบโตและการพัฒนา การเรียนรู้ในชีวิตอยู่เสมอ เมื่อไหร่ที่จิตของเราหวาดกลัวต่อสิ่งไหน พลังงานทั้งหมดในชีวิตนั้น จะจมลงไปกับการเปลี่ยนแปลง สิ่งที่เราไม่ได้ต้องการ แล้วลองนึกดูสิคะ การที่คุณพยายามซ่อมแซมเสื้อผ้าตัวเก่า ที่คุณใส่ไม่ได้แล้ว อย่างเอาเป็นเอาตาย เพียงเพราะว่ามันขาด มันก็ทำให้คุณลืมไปว่า ถึงเวลาต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าตัวใหม่แล้วนะ ถึงเวลาต้องใช้สิ่งที่เหมาะสมกับคุณได้แล้ว แต่หากชีวิตของเราจับจดอยู่กับสิ่งที่เราไม่ชอบ และพยายามดิ้นรนกับมันนานเกินไป เราก็จะไม่เห็นค่ะว่า ความเหงากำลังเปลี่ยนเรา ไปเป็นอีกคนหนึ่ง ที่เหมาะสมกว่า และความเหงากำลังเตือนเรา ให้ย้ายตัวเองจากความรู้สึกนี้ ไปสู่ความไว้วางใจ ที่จะเติบโต แทนที่จะดิ้นรน และแสวงหา ที่จะไม่เหงา บางครั้งลองสนุกกับมันดูนะคะ มันก็มีบางช่วงเหมือนกันที่ตัวเรา ลองแต่งเพลง หรือว่ากลอนสนุกๆจากอารมณ์ความรู้สึกที่เข้ามาในชีวิต แม้เราจะรู้ว่าความรู้สึกนั้น ไม่ได้เป็นความรู้สึกที่ช่วยให้เรามีความสุขได้เลย แต่มันก็ยังเป็นโอกาสในการเรียนรู้ การอยู่อย่างเข้าใจตัวเอง ทุกความรู้สึกทุกฤดูกาล จึงเป็นการท้าทายตัวเอง ในการดำรงอยู่ เพื่อเฝ้าดู อย่างไม่สงสัย ในความสามารถ ของหัวใจเราเอง ที่แข็งแกร่ง และทรงพลัง ที่จะเปลี่ยนทุกความเหงา เป็นศิลปะ เป็นโอกาส เป็นการแสวงหาตัวตนที่ลึกที่สุด ที่อยู่ในใจเรา เป็นการยอมรับตัวเองอย่างไร้เงื่อนไข ในทุกเหตุ แห่งความเหงานั้น ว่ามันมีอยู่ และอนุญาตให้เรา เห็นมันอย่างที่มันเป็น เมื่อไม่หลีกเลี่ยงไม่ปฏิเสธแล้ว ไม่รีบที่จะเติบโตจากจุดที่เราเป็นอยู่แล้ว เราจึงสุขณปัจจุบันขณะ จึงสงบณหัวใจของเราเอง ขอให้หัวใจดวงนี้ได้ผ่านพ้นฤดูแห่งความเหงาด้วยปัญญา ด้วยโอกาสในการเก็บเกี่ยวความหมายแห่งชีวิต ไม่ว่าจะเป็นความหมาย ในแง่มุมของความสุข หรือความทุกข์ แต่ขอให้เรา รักตัวเองให้มาก เข้าใจช่วงเวลาต่างๆของชีวิต ว่ามีเวลาแห่งการผ่านพ้น แต่อย่าได้รีบให้เหนื่อยยาก กับสิ่งที่ยังไม่ถึงเวลา และอย่าได้ท้อ เพราะมันจะมีเวลาของมัน เติมเต็มพลังให้ใจนะคะ จะได้มีความหวังให้ก้าวไปต่อ และดำรงอยู่ร่วม กับทุกฤดูกาลของชีวิต อย่างที่มันเป็น และเห็นความงดงาม ในการเก็บเกี่ยว ทุกสิ่ง ด้วยปัญญา ด้วยความรัก ขอให้ความรักสถิตอยู่ในหัวใจของทุกคน สัมผัสรักด้วยหัวใจ Inside Love